ดีครับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับกับช่องพังโมเบลวันนี้ก็มาแกะกล่องนะครับ ว่าวันนี้มีกล่องปริศนานะครับ มาส่งถึงบ้าน <laughs> เป็นของใครนะครับพี่อิ๋วนะครับ
มาดูกันนะคะ
ส่งอะไรมาให้นะครับ มาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวจะให้แม่กวนเก๋นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แกะกล่องกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับ มาลุ้นกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ กล่องปริศนาวันนี้นะครับ ส่งให้กับ
อะไรมาอยู่ในนี้
ชาวช้างนะครับ เออเก็บยังมา
อย่าบอกเด้อถือไหม
<laughs> เด็กๆลุ้นกันเลยนะครับ ตอนนี้ เด็กๆเด็กๆเมื่อมีกล่องนะครับ ถึงบ้านทีไร
ลุ้นลุ้น
<laughs> เด็กๆตื่นเต้นตลอด
ลุ้น
รอลุ้นกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับแม่ๆโอ้กล่องใหญ่นะฮะอันนี้กล่องใหญ่กล่องปริศนากล่องใหญ่เลยอ่าอู้เอานะครับ มาดูสินนะครับ อันแรกนะครับ
โบคน
โบโมเบลนั่นบ่
โบคน
โอ้โบใครครับ อันแรก
แม่น้อยสงสัยจะเป็นแม่เก๋แม่น้อยสองอันเลยนี่เออมีมีน้อยแม่น้อยอย่าบอกดู
<laughs> โอ้สวย
อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกเออ
สวยอู้สวยมาก สวยมาก
เออ
ครับเออเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้นะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นของใครนะครับเนี่ย
เป็นของใครกระเป๋าน้อยๆของใครเอ่ย
เปิดออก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 ลุ้นลุ้นลุ้นิ
เปิดได้ไหม ไม่ต้องเป ดของแม่น้อย
อ้าวของแม่น้อยอีกบ่
แมน
แม่น้อยบ่มีอะไรข้างในครับ มีอะไรข้างใน
เปิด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 
ของแม่น้อย
อือหือมีคลิปหน้าเขา
<laughs> ไหนโอ้
อะไร
อย่างนี้ <laughs> โอ้ยโบโบ
โอ้โบดำสงสัยจะติดตัวนี้มั้งนี่เออยางยืด
แล้วก็อะไร
แล้วก็กิฟ
โอ้
กิฟมันมีน้องสายสิญจน์น้องสมายแล้วก็แม่นก
อ๋อ โชว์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 
นี่ของแม่นก
เดี๋ยวมาผีกแนวแนวเห็นหงเออ
อืม
สายสิญจน์น้องสายไหมคนช่วย <laughs> แล้วก็แม่นกนะครับ
เป็น
ชุดนี้
จานกันไปนั่งบังมันมืด
โอ้กิฟกิฟแมนบานี่กิฟ
ใช่
โอ้ไปแต่สวยๆเลยนะครับ นี่อันนี้กิฟ
อันนี้ก็จะเป็น
ของใครบ้างครับ
อ่ะให้พี่โชคอ่านดีกว่าคนเดียว
น้องพีแล้วก็น้องมีแล้วก็น้องมะนาวนะครับ เป็นสีนะครับ สีสวยๆสีชมพูกับสีม่วง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นของแม่เตาสีเหลืองกันบ้านี้ <laughs> แล้วก็กับด้านกับด้าน แล้วก็น้องอังเปาแล้วก็น้องออมสินแล้วก็น้องพึ่งน้องแหลมนะครับครอบครัวน้องแหลม <laughs> แล้วก็น้องน้ำชา น้องปุยฝ้าย น้องโอปอ สีเหลืองนะครับ เหลืองส้มแดงนะครับ สามสาว แล้วก็ของใครครับเนี่ย ของใครนี่รุ่นย่ายังก่อ รุ่น <laughs> รุ่นย่าจะหายบ่จ้าอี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  <laughs> นั่นก็ด้านหน้าค่ะน้องทอฝัน แล้วก็ด้านหลังนะอ๋อแล้วด้านหน้า แล้วก็แม่น้อยหัวหน้า แล้วก็น้องวันพ
เอี อ
ช
ฟังแล้วหัวหน้า
<laughs>
เลิศค่ะ มีสายดำ
กล่องใหญ่เลยนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อันนี้กระเป๋าแม่น้อย
โอ้อ่ะบ่แม่นอ๋อกระเป๋าตัวนี้ที่ใส่เก็บอันนี้แหละวะเอาไปเก็บกิ๊บตัวนี้แหละวะเนาะ อ่ะเที่ยวต่อไปเลย นึก กระปุก
กล่องมาอ่านดีกว่าให้พี่โชคอ่านคนเดียวเลย
กล่องใส่โบอ๋อ กล่องใส่โบนะก็จีซูค่ะรวมกันที่บ้านแม่น้อยใส่โบนะคะเต้นเสร็จ ใส่ถุงตามชื่อเก็บอ๋อใส่กล่องค่ะเดี๋ยวจะ เวลาเต้นจะได้หาอีกรวมกันวันไหนจะได้หาง่ายๆอ๋อ
อ๋อแบบว่าเต้น
เวลา
ไม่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 
เต้นเสร็จ
เสร็จแล้วเก็บกล่องเซนี่เลย
เก็บใส่นี้เออเก็บใส่นี้เฉพาะโบตัวนี้
โอเค เฉพาะตัวนี้มันก็จะไม่หายโอเคเยี่ยมมากเลย
<laughs> ใช่จะไม่หายถึงจะได้ง่าย
โอเค อืมมันจะไม่หายเนาะ
<laughs> ต่อไปนะครับลุ้น
อุ๊ยอะไรเนี่ย
กระเป๋าวู้
อุ้ยตื่นเหมือด
<laughs>
ตื่นเหมือด
ของใครครับอู้
นี่กระเป๋าเธอมาแล
กระเป๋าน้องพึ่งนะครั้บกระเป๋าน้องพึ่งคร่ับ
ว ใช เออกระเป๋าใส่เสื้อผ้า นี่ของใครเอ่
แล้วก็ ของใครวะของน้องอังเปา
ย น้องอังเปา
นะครับของน้องอังเปา
กระเป๋า
<laughs>
เป๋าหนู
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โอ้ของใครของใครอ้าว โอ้ยโบสวยๆ โบใครวะโบใครโบใคร
แม่เต่า
<laughs> โบสาวเก๋นะครับส่งให้สาวเก๋เด้อนะครับโบ
แม่เต่ากับมี่อยู่ข้างหลัง
สวยๆเนี่ย
สิใส่ชุดอะไรดีไปเนาะมืออื่นนี่
<laughs>
ใส่ชุดอะไรดีเนาะนี่
แล้วก็ แล้วก็สาวเก๋นะครับอีกอันนะครับสาวเก๋
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ
โบ
ของมาจุดหนู
แล้วก็น้องนามินะครับอ๋อน้องนามิฝากให้น้องนามินะครับ น้องนามิยังไม่ได้โบนะครับกับเพื่อนๆพี่ยุ้ยฝากมานะครับ ให้นะครับ แล้วก็น้องออมสินนะครับน้องออมสินจะเป็นสีชมพูนะครับกระเป๋า ฝากให้เด็กๆด้วย แล้วของใครครับสีฟ้าสวยจังเลย สีฟ้าน้องโอปอเดี๋ยวก็ไม่เหมือนเพื่อนยังก่อเพื่อนเพื่อนอีก <laughs> อืม
หมอบ่ห้องเด้อเพราะว่าหาได้แล้ว
โอ้เหลืออีกเยอะนะครับนี่เหลืออีกเยอะนะครับ
อืม สมัย
แล้วก็น้องสมายครับน้องสมายสีชมพูคิตตี้นะครับสวยๆ
ว่าหันได้พี่สายพี่สายสินเนี่ยเนาะ แม่นบ่พ่อบี
โอ้เหลืออีกเยอะนะครับในกล่องเหลืออีกเยอะนะครับเนี่ย
ฮะ น้องมะนาวได้ยัง
เอาไปแต่
แล้วก็น้องมะนาวนะครับน้องมะนาว
เอาไปแต่ตัว
สีม่วงโอ้งามงามงาม
โอ้นั่นเกินได้กับพี่โอโต้เนาะ เออเดี๋ยวพี่โอโต้แมน
อ้าว
ไม่หอด
สีชมพูนะครับ น้องสายไหมครับ น้องสายไหมสีชมพูสวยๆ
เอาเต้นเต้นเต้นเอาหวานหวานเอาจะพาเต้น
สวยมาก แล้วก็เหลืออะไรบ้างครับ ในกล่องกล่องใหญ่ๆนะครับ
อย่าซองอย่าซองไม่เก็บเวียนหง
แล้วก็ยังเกาะศูนย์รวมสมาชิกกินกาแฟตอนยังเกาะตอนตีสี่
ทานด้วยกัน
ทานด้วยกันนะคะ คนละแก้วแก้ว จุดศูนย์กลาง โอวัลตินบ่ อันนี้ก็จะเป็นกาแฟนะครับ กาแฟ กาแฟพ่อโลน
ไอ้เจ้าพลวนกินบ่
ครับ กาแฟพ่อโลน ต่อไปของใครครับ ต่อไป เอาลุ้นลุ้นลุ้นนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้าย สุดท้ายยังก่อย่าน้องน้ำชานะครับ แม่ควานของแม่ส้มนะครับ เนี่ย แล้วก็อีกหนึ่งถุงนะครับ กาแฟ ย่าน้องน้ำชานะครับ นะครับ เนี่ย หมดแล้วนะครับ
ต้องยานช่วยได้ไหม
กราบขอบพระคุณนะครับ พี่อิ๋วที่นะครับนี่ส่งให้นะครับ ชาวช้างทราชนะครับ แล้วโบแล้วก็กระเป๋าแล้วก็กาแฟนะครับ แล้วก็โบสาวโมเบลด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณมากครับ พี่อิ๋วนะครับ ขอให้พี่อิ๋วนะครับ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ ขอให้รวยๆนะครับ ที่ เมตตาเด้อชาวช้างนะครับ ให้เยอะกันเลยนะครับ เมตตาน้องนะครับ เด็กๆ เด็กๆน้อยๆด้วยนะครับ เอาขอบคุณค่ะเนี่ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับพ่อหวี ขอบพระคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ